วิธีการซ้อมในใจ ภาษาอังกฤษเราเรียก mental rehearsal คือการซ้อมข้างในสมองข้างในใจ ถามว่ามีประโยชน์ตอนไหน เคยเป็นกันไหมอะเราคิดไว้อย่างนึง แต่เวลาเกิดสถานการณ์จริงแล้วมันเป็นอีกอย่างนึงอะเหมือนแบบ เฮ้ย เดี๋ยวเวลาฉันเจอลูกเนี่ยฉันจะเลี้ยงลูกอย่างดีฉันเวลาลูกงองแงงงองแงแม่จะเข้าไปกอดอบอุ่น ใช้ความรักเข้าพูดเหมือนเราไปเรียนเทคนิค coaching อะไรมาสักอย่างนึง แต่พอเวลาเกิดเหตุการณ์เกิดขึ้นจริงลูกกรี๊ดใส่แล้วก็อ้ากรี๊ดใส่เขาไป หรือเราแบบเฮ้ยเนี่ยนะฉันไปเรียนเทคนิคมาเดี๋ยวเวลาขับรถเนี่ยฉันต้องใจเย็น ฉันจะใจเย็นต่อไป ฉันจะไม่โมโหร้อนแล้ว พอถึงเวลาเราออกไปถนนเจอคนบีบแตรใส่ปี๊ดเราก็จะหลุดนึกออกปะหรือก็เหตุการณ์อะไรอีก เจอแฟนเก่า ฉันเกลียดมัน ฉันจะไม่คุยกับเขาอีกแล้ว ไม่ว่าถ้าเขาจะทำอย่างนี้มา ฉันจะทำอย่างนั้นกลับไป ถ้าเขาบอกอย่างนี้ ฉันจะบอกอย่างนั้น ฉันจะไม่ทำนั่นไม่ทำนี่ แต่พอเวลาเหตุการณ์จริงๆเกิดขึ้นมาปั๊บไอ้ที่เราเตรียมไว้อะมันใช้ไม่ได้ ทีเนี้ยวันนี้ทาร่ามีเทคนิคอันนึงที่อยากจะมาแชร์ มันเรียกว่า mental rehearsal คือให้เราซ้อมไว้เยอะๆอายกตัวอย่างเลย สมมุติว่าแฟนเก่ามาขอคืนดี ฉันจะไม่ยอมคืนดี แฟนเก่ามาขอคืนดี ฉันจะไม่คืนดี แฟนเก่ามาขอคืนดี ฉันจะไม่คืนดี ทีเนี้ยถ้าเกิดว่าเรา repeat ตัวเอง เราทำบ่อยๆทำซ้ำๆซ้อมในหัวให้มันมากพอ พอถึงเวลามันเกิดขึ้นจริงอะเราก็จะ react ไปตามนั้น เราก็จะไม่ได้ปล่อยให้อารมณ์ชั่ววูบให้จิตใต้สำนึกมามีสิทธิ์ตัดสินใจเหนือเราณอารมณ์ตอนนั้น แต่ถามว่าทำซ้ำแบบ rehearse แบบเขาพูดมาอย่างนี้ฉันทำอย่างนี้ฉันพูดอย่างนี้ฉันทำอย่างนี้เขาพูดอย่างนี้อย่างเงี้ยมันจะ work ไหมมันไม่ work เพราะว่ามันเหมือนเกิดขึ้นครั้งเดียว ถ้ามันจะให้ work อ่ะคือเราต้องมีการพักผ่อนนิดนึงเหมือนกับตื่นเช้าขึ้นมาเอามีคนเข้ามาขอคืนดี ฉันก็ตอบเขาไปว่าปฏิเสธ แล้วฉันก็ไปกินข้งกินข้าวทำงานเอาเขากลับมาถามฉันอีกฉันก็ปฏิเสธไป แล้วฉันก็ไปนอนตื่นมาตอนเช้าเขามาขอคืนดีอีกฉันปฏิเสธไปอ่ะฉันก็ไปโรงเรียนไปทำงานกลับมาบ้านเขามาขอคืนดีฉันปฏิเสธไป มันต้องเกิดขึ้นบ่อยๆ ในระยะเวลาที่อะไรมาคั่นกลางนิดนึงนึกออกปะมันไม่ใช่แบบอ่ะฉันนั่งอยู่เขาขอคืนดีฉันขอประมาณสองชั่วโมงผ่านไปไม่ได้ ทีนี้ถามว่าเทคนิคที่เราจะทำให้มันจำลองสถานการณ์แบบนั้นอะให้มันเกิดขึ้นได้ถูกปะคือทำยังไง ภาษา เอ็น แอล พี เราจะเรียกว่า stage break คือการคั่นจังหวะ คือการจำลองสถานการณ์มา แล้วก็เอาสถานการณ์ใหม่มาใส่ให้เรา แล้วก็กลับมาเจอสถานการณ์นี้ แล้วก็กลับไปเจอสถานการณ์ใหม่ แล้วก็กลับไปกลับมาอย่างเงี้ยทำเองในหัวสมอง โดยที่เราไม่ต้องรอให้มันเกิดขึ้นจริง แล้วก็ไม่ต้องใช้เวลาขนาดว่าอ๋อเช้าเที่ยงเย็นวันนี้เช้าเที่ยงเย็นมะรืนนี้กลับไป no ถามว่าทำยังไงทำแบบนี้ค่ะ ให้เรานั่งจินตนาการสมมุติว่า เฮ้ย มีผู้ชายมาขอคืนดี แล้วเราก็บอกเขาไปว่าไม่เอา แล้วก็ให้เราอะเอาสติของเราเนี่ยไปทำอย่างอื่นในชีวิต เช่น กระโดดตบ ยี่สิบ ครั้ง แล้วก็กลับมาคิดใหม่อ๋อผู้ชายเขากลับมาขอคืนดีแล้วเราก็ปฏิเสธไปแล้วเราก็เอาสติเราไปทำอย่างอื่นอีกตอนเที่ยงนี้เราจะไปกินข้าวขาหมูร้านนั้นร้านนี้อุ้ยไม่เอาเราไม่กินดีกว่าเดี๋ยวมันอ้วนเออเปลี่ยนเปลี่ยนใจเปลี่ยนใจไปกินสลัดผักร้านนั้นแทนดีกว่าโอเคแล้วก็ให้กลับมาจินตนาการใหม่ว่ามีผู้ชายมาขอคืนดีฉันปฏิเสธไปแล้วก็ให้เอาสติเราเนี่ยไปทำอย่างอื่นอีกเช่นอะไรท่องอะไรนะเช้ากินข้าวผัดฟักเย็นกินข้าวฟักผัดกล้วยตานีปลายหวีเหี่ยวน้ำไหลเชี่ยวหิ้วหวีเหี่ยวไปหิ้วหวีเหี่ยวมาแล้วก็จินตนาการใหม่มีผู้ชายมาขอคืนดีเขาพูดแบบนี้แบบนี้แบบนี้แล้วฉันก็ปฏิเสธไปแล้วเราก็เอาสติเรากลับมาใหม่อีกกลับไปทำอย่างอื่นอีกกระโดดตบอีกยี่สิบครั้ง นับถอยหลัง สิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง แล้วก็กลับมาคิดในใจอีกมีผู้ชายมาขอคืนดีเขาพูดอย่างนี้อย่างนั้นแล้วฉันก็ปฏิเสธไป แบบเนี้ย แล้วเวลาที่เขามาจริงๆเวลาเหตุการณ์นั้นมันเกิดขึ้นมาจริงๆอะร่างกายเราจะจำสมองจิตใต้สำนึกเราจะจำว่าเราต้องตอบแบบนั้นอันเนี้ยคือมันไม่ได้ใช้ได้แค่กับผู้ชายคือใช้กับลูกก็ได้เหมือนพ่อแม่บางคนอะบอกคิดไว้อย่างนึงแต่เวลาเจอลูกปี๊ดใส่มาแล้วก็สติแตกตลอดเวลาถามว่าทำยังไงทำวิธีเดียวกันจินตนาการลูกกรี๊ดใส่แล้วแม่ก็ยืนเฉยๆแบบว่า โอเคกรี๊ดให้เสร็จกรี๊ดเสร็จแล้วเราค่อยคุยกันนะโอเคแล้วเราก็ไปทำอย่างอื่นกระโดดตบเอาสมองเราไปคิดเรื่องข้าวเรื่องงานเรื่องอะไรก่อนแล้วก็กลับมาจินตนาการใหม่เฮ้ยลูกกรี๊ดกรี๊ดกรี๊ดโยนข้าวของโยนข้าวของแม่ ยืนนิ่งสวยๆคำๆแบบคูลๆบอกไปเลยว่าโอเคอยู่กรี๊ดให้เสร็จแล้วกลับมาคุยกัน เนี่ยทำเนี่ยวนไปวนมาเราเรียกว่า mental rehearsal เป็นหนึ่งในเทคนิคของ เอ็น แอล พี ที่ทาร่ารู้สึกว่าชอบแล้วก็มีประโยชน์มากถ้าเกิดว่าใครคิดว่าเทคนิคอย่างนี้ดีมีประโยชน์จริงๆมีคอร์สขายด้วยนะเราทำไว้ชื่อเทคนิคเพี้ยนๆที่เปลี่ยนชีวิตได้จริงก็ลอง inbox มาถามได้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ